วันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายสัญญา สุริวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 14 มอบหมายให้นายวีรศักดิ์ จุลภักดิ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 4 ร่วมกับสำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ ชัยตาแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจจุดก่อสร้าง โครงการจัดหาแหล่งน้ำช่วยเหลือ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร จังหวัดชุมพร เพื่อเตรียมความพร้อมให้เป็นไปตามแผนงานก่อสร้าง โครงการจัดหาแหล่งน้ำช่วยเหลือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ตั้งอยู่ที่ตำบลตะโก อำเภอตะโก จังหวัดชุมพร แผนการดำเนินงานระยะ 2 ปี พ.ศ. 2568 ถึง พ.ศ. 2569 เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับอุปโภค บริโภค ของราษฎร บริเวณพื้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร และราษฎรหมู่ที่ 8 บ้านเขาเหรง ตำบลตะโก และหมู่ที่ 2 บ้านเขาหมาแหงน ตำบลช่อไม้แก้ว อำเภอตะโก จังหวัดชุมพร ราษฎรได้รับประโยชน์ 782 ครัวเรือน และมีพื้นที่ชลประทาน 2,500 ไร่ วันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายสิริพล ลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายเสกสิทธิ์โพชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายสาธิต อำลอย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 13 พร้อมด้วยนายสันถิต พีรานนท์ ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และเจ้าที่กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง จัดกิจกรรม KM Buddy ปี พ.ศ. 2566 ร่วมกับกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หัวข้อเรื่อง การขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง พร้อมดูงานภาคสนามดินถมบดอัดแน่น งานปรับปรุงฐานรากเขื่อน โดยมีนายเสรี ภักดี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 เป็นวิทยากรในการบรรยาย ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตะกึงพร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกาญจนบุรี โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตะกึงพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่บ้านหินตั้ง หมู่ที่ 2 ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะเป็นโครงการเขื่อนดิน ความจุของอ่างเก็บน้ำ 5.65 ล้านลูกบาศก์เมตร ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 7 ปี พ.ศ.
2562 ถึง พ.ศ. 2568 ผลงานก่อสร้างร้อยละ 49.48 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมได้ประมาณ 3,000 ไร่ และราษฎรได้รับประโยชน์ 100 ครัวเรือน